ผมจะไทย ตะกุดหลวงพ่อทองมาถาวโร ตะกุดโทนนะครับ เป็นตะกุดโทน นะครับ พันหลายรอบนะครับนี่
อุ้ยอีถามมันเปียก
6-7 รอบนะครับ ข้างในเอาไอ้นั้นใส่เอา หลอดมีหลอดไม่ให้ สายมันขาดนะครับ หลวงพ่อทองมาถาวโรร้อยเอ็ดนะครับ ดูตัวยันของท่านเลยนะครับ
เฮ้ยเน็ต9 บาท
ตัวยันของท่านนี้ ถ้าโทรศัพท์ดีๆก็มองเห็นนะครับ สุดยอดเลยนะครับ
เดี๋ยวส่งนี่เบิ่ง
เป็นตัวยันนะครับ เนี่ยเป็นตัวยันเป็นตารางตัวยันนะครับ เนี่ย แท้เลยนะครับหลวงพ่อทองมาถาวโรวัดสว่างทาสี นะครับ
ขอแล้วมันจะยากบ่ยาก
ผมเลยเอามาถ่ายทำให้ดูนะครับ แต่มัน หลายรุ่นด้วยกันนะครับ มี4 นิ้ว5 นิ้วมีนะครับ6 นิ้วก็มีนะครับหลวงพ่อทองมา อันนี้5 นิ้วนะครับ ทองมาถาวโรดูตัวยันดีครับ ยันของท่านต้องเป็นตารางอย่างนี้นะครับ ดูคนก่อนชมกันก่อนนะครับ
ไปเบ้า
นะครับ เมตตามหานิยมนะครับ ครอบจักรวาลบารมี30 ทัศนะครับอยู่ยงคงกระพันนะครับ
อันนี้เดี๋ยว
ไปไหนมาไหนหนูเหมือนกับมีพวก20-30 คนนะครับ ถ้าได้ ตะกุดหลวงพ่อทองมา
ไม่ได้ความ
ขึ้นคอหรือว่า เข้าเอวนะครับ เป็นตะกุดโทนนะครับ ดูตัวยันสิครับ สุดยอดเลยนะครับ
เจ้า
สุดยอดนะครับ นะครับถ้าสนใจก็ ติดต่อได้นะครับสอบถามได้นะครับ ผมมีตะกุดหลวงพ่อมุม หลวง หลายๆหลวงพ่อนะครับที่อยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นหลวงปู่หมุนนะครับ มีนะครับเป็นหลวง พ่อพวง บุรีรัมย์ก็มีนะครับเป็นตะกุดโทนแบบใหญ่แบบเล็กมีเยอะแยะนะครับ หลายอย่างนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ 0982907935 หรือว่า อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 8089896531 นะครับผมอยู่ร้อยเอ็ดอำเภอเกษตรวิสัยนะครับ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกันนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อถ้าไม่สนใจก็แล้วกันไปนะครับครับขอบคุณครับ